ดูค่ะทุกคนสวยมาก กอนี้สวยมาก สวยมากๆอ่ะ เห็นเห็ดแล้วอยากจะร้องไห้ สวยสวยสวย นี่เฉพาะแค่จุดนี้จุดเดียวนะทุกคน เต็มถุงนะ เอาตะกร้ามาไม่ได้นะ เพราะว่ามันหิ้วลำบากเนาะ เยอะ เยอะมากๆ เดี๋ยวต่อตรงกอนี้อีกกอนึง เก็บเห็ดนางรมสีทองต่อนะวันนี้ จุดนี้คือจุดโพดโพจุดใหญ่ วันนี้มากับน้องแมว ตามเคยนะ โอ้แมวสวยมาก สวยมาก เดี๋ยวพี่จะงาม ป้าดทุกคนเลย พูดดังไม่ได้อยู่ในป่านะ เดี๋ยวขวัญจะอ้อมไปดูจุดใหญ่ๆที่ตอนนั้นที่ขวัญได้เยอะๆ เดี๋ยวพี่ขอไปเช็คตรงข้างหลังแป๊บนึงนะ ว้าว ทุกคน มันกำลังขึ้นเลย มันกำลังขึ้นเลย โอ้ยตายละ ฝนมันน้อยนะช่วงนี้นะ เอาเดี๋ยวให้ดูนะ ว่ามันจะงามขนาดไหน อ้าว มุมนั้นทุกคน ซูมให้ดูใกล้ๆนี่ นี่จ้ะ สวยงามมาก นี่เห็นน้องแมวอยู่ไกลๆวันนี้ มากันแท็กทีมจ้ะ เดี๋ยวขอเลาะขึ้นไปตรง จุดเดิมที่ขนได้เยอะๆ ว้ายตายแล้ว แมวมาทางนี้ ทุกคน แมวมาทางนี้ จุดนี้โพดโพเห็นแล้ว ทุกคนเลย ปาด ปาดจุดนี้ ปาด ตายแล้วตายแล้วทุกคนเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อน อันเนี้ย สวยมากๆทุกคนเลย งาม สังเกตอันนี้มันแก่ มันก็เกือบแก่นะทุกคนนะเพราะมันโตมากอะเป็นอาทิตย์กว่านะ นี่ จุดนี้นะคะ จุดโพดโพของปีที่แล้วค่ะทุกคน สวยมากเดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตัดทีเดียวพร้อมกัน ทีเดียวเลยนะเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวจะอ้อมมาดูตรงนี้ ปีที่แล้วมันขึ้นเต็มฝั่งนี้ เนี่ย แต่ปีนี้ไม่ขึ้น แล้วก็มัน มาขึ้นตรงฝั่งนี้ มันย้ายจุดนะทุกคน มันย้ายจุด แล้วก็ต้นข้างบน ข้างบนไม่ขึ้นทุกคน แต่มีดอกเล็กๆแห้งไปแล้วตรงนี้ นะ เดี๋ยวขอไปอีกจุดหนึ่งนะคะ โน่นอันนั้นก็ จุดนี้จะเป็นขอนยาวไปเลยนะคะ นี่ค่ะ งามไหม สวยสวยสวย อันนี้สีกำลังงามเลย ป๊าด ดูกอนี่ เลิศมาล่ะ สวยมาก สวยมาก โอ้ทุกคน เดี๋ยว โพดโพอีกแล้ว เยอะมาก มันยังขึ้นไม่เยอะนะคะ ปีนี้นะคะ เพราะว่าฝนมันน้อยเนาะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูก่อนนะคะ แต่ก็ยังพอได้นะคะ ปกติตรงขอนด้านหลังเนี่ย ที่ขวัญถ่ายทำเมื่อปีที่แล้วจะขึ้นเต็มยาวไปหมดเลย แต่นี่เขาเพิ่งเริ่มนะคะ เนี่ยมันก็ยังเพิ่งเริ่ม เดี๋ยวถ้าฝนมาจะเยอะมากๆเลยนะคะ ไป เดี๋ยวเราจะเริ่มเก็บกันนะคะ สวยมาก สวยมาก กำลังดีเลย ตื่นเต้นนะทุกคน ครั้งแรกของปีนี้นะคะ 2023 ค่ะ ป่ะมาช่วยกันเก็บค่ะ เดี๋ยวขวัญไล่ขอเช็คบริเวณรอบๆดูก่อนนะคะ ว่า มันมีจุดไหนบ้างเนาะ แล้วก็จะได้เก็บทีเดียวนะคะ จุดนี้ไม่เยอะ จุดนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เขาก็ขึ้นมาเป็นพุ่ม นี่ อันนี้ได้ กำลังงามเลยค่ะ แล้วก็ มีตรงไหนอีก อันนี้ถ้าฝนลงนะทุกคนนะ จะเยอะมากๆ สวย สวยมาก สวยมาก หอมมากๆทุกคนดูต้นใหญ่มากเลยอะ มันจะเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆนะคะทุกคน บางกอมันก็ขึ้นไม่ขึ้นจุดเดิมเนาะ ปีที่แล้ว โซนนี้มันไม่ขึ้น แต่ว่าปีนี้มันก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็จะวนเวียนอยู่ที่แถวๆใกล้ๆกันนะคะ เพราะว่าสปอร์มันก็จะแพร่กระจายอยู่แถวๆใกล้ๆกันเนาะ เก็บกันต่อตรงจุดนี้นะทุกคน ดอกใหญ่มาก ใหญ่มาก โอ้ยสวยมากทุกคน สวยมากๆนะ กอใหญ่มาก ดูอันนี้สิ อันนี้จริงๆพอบขึ้นมา อ่ะ งัดขึ้นมาได้ ตัดตรงนี้ ฝนไม่ลงนะคะทุกคนช่วงนี้ ฝนแรงมาก แต่ก็ยังดีที่เขาขึ้นมาให้นะเนี่ย สวยสวยทุกกอทุกคนเลย แค่จุดเดียวนะก็เก็บจะไม่ไหวละ ล้นถุงเลยจ้ะล้นถุง กลิ่นเขาหอมมากๆทุกคนเลย โห ล้นถุงทุกคนเลย ทุกคน เยอะมากสำหรับวันนี้ หนักมาก วันนี้มีคนมาเก็บเยอะมาก ไปสองป่านะทุกคนนะ เจอแต่คนมาเก็บเห็ด ช่วงนี้ มันเข้าหน้าร้อนแล้วนะ คนก็เริ่ม เข้ามาหาเห็ดกันแล้ว